เป็นบุญคุณที่ยิ่งใหญ่เมื่อเราได้มาประสบยอดวิชาคือธรรมกายเป้าหมายของทุกชีวาที่เสียลำคาวิชาปราบมา ขณะนั้นท่านมีอายุได้19ปีและคำอธิษฐานนั้น ก็ยังคงฝังแน่นอยู่ในใจของท่านตลอดมาท่านขมักขม้นทำงานมากยิ่งขึ้นเมื่อรวบรวมทรัพย์ได้จำนวนหนึ่งซึ่งเพียงพอที่จะให้มารนาของท่านใช้จ่ายไปได้ตลอดชีวิตจึงตัดสินใจออกบวชเมื่ออายุได้22ปีท่านได้อุปสมบทนวัดส,สองพี่น้องอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีมีฉายาว่าจันทสโรภิกขุ จ่านจำพรรษาที่วัดสองพี่น้องได้เพียงพรรษาเดียวก็ได้เดินทางมาจำพรรษาที่วัดพระเชตุพนซึ่งถือเป็นวัดแรกที่ท่านได้ศึกษาทั้งวิปัสนาธุระและขันถ์ธุระท่านจันทสโรภิกขุไม่เคยย่อท้อต่อการเรียนท่านจะไปสแสวงหาความรู้จากพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นโดยข้ามฟากไปเรียนที่วัดอรุณราชวรารามฝั่งตรงข้ามซึ่งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา หรือมิฉะนั้นก็จะไปยังวัดมหาธาตุหากมีเวลาพอก็จะมายังวัดสุทัศน์แล้วเลยต่อไปยังวัดสามปลืม้มเพื่อให้ได้ความรู้กว้างขวางยิ่งขึ้นเมื่อท่านได้จำพรรษาณวัดพระเชตุพนนานพอสมควรท่านก็ได้ย้ายไปจำพรรษาตามวัดต่างๆเช่นที่วัดมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรีและย้อนกลับไปจำพรรษาที่วัดสองพี่น้องอันเป็นบ้านเกิดของท่านอีกครั้งหนึ่ง ท่านเป็นผู้รักการปฏิบัติธรรมมากคือตั้งแต่บวชแล้ววันรุ่งขึ้นก็ได้ปฏิบัติกรรมฐานมาอย่างต่อเนื่องท่านได้เดินทางไปจำพรรษาณวัดต,ต่างๆเพื่อศึกษาค้นคว้าธรรมะเพิ่มเติมอยู่เป็นประจำในระหว่างพรรษาที่12ท่านได้ไปจำพรรษาณวัดโบสถ์บนอำเภอบางคูเวียงจังหวัดนนทบุรีขณะที่จำพรรษาได้กึ่งพรรษา ท่านก็หวนระลึกถึงความตั้งใจจริงในการบวชตั้งแต่อายุ19ปีโดยปฏิญาณว่าจะบวชจนตายนั้นบัดนี้ก็ได้บวชมาย่าง12พรรษาแล้วของจริงแท้ที่พระพุทธเจ้าท่านรู้ท่านเห็นนั้นตนยังไม่บรรลุยังไม่รู้ไม่เห็นจึงสมควรที่จะเจริญกรรมฐานอย่างจริงจังเสียทีเมื่อตกลงใจเช่นนั้นแล้วก็มีความคิดที่จะทำความเพียรอย่างอุกฤษ ในวันเพ็นขึ้น15คหาค่ำเดือนสิเมื่อกลับจากบิทบาตแล้วท่านก็รีบทำภารกิจต่างๆให้เรียบร้อยเพื่อจะได้ไม่มีเรื่องกังวลใจเสร็จแล้วจึงเข้าไปนั่งเจริญสมาธิภาวนาในพระอุโบสถโดยตั้งใจว่าหากยังไม่ได้ยินเสียงกองเพลงก็จะไม่ยอมลุกขึ้นจากที่เมื่อตั้งใจดังนั้นแล้ว ก็หลับตาภาวนาสัมมาอารหังสัมมาอารหังไปเรื่อยเรื่จนกระทั่งความปวดเมื่อยและอาการเหน็บชาได้ทวีความรุนแรงมากขึ้นความกระสับกระส่ายก็เริ่มติดตามมาแต่ก็ต้องทนนั่งต่อไปเพราะได้ตั้งสัจจะไปแล้วในที่สุดใจก็ค่อยๆสงบลงทีละน้อยและรวมหยุดเป็นจุดเดียวกันเห็นเป็นดวงใสบริสุทธิ ขนาดเท่าฟองไข่แดงของไก่ติดอยู่ที่กลางกายใจชุ่มชื่นเบิกบานยังบอกไม่ถูกเย็นวันนั้นหลังจากทำภารกิจต่างๆเรียบร้อยแล้วก็ได้กลับไปที่พระอุโบสถอีกครั้งและได้ตั้งสตยาธิสถานมั่นว่าหากาไม่บรรลุธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้บรรลุแล้วก็จะยอมสลักชีวิตไม่ลุกจากที่เป็นอันขาด ดวงกลมใสบริสุทธิ์หยุดนิ่งอยู่ที่กลางกายยังคงความใสและยิ่งใสสว่างมากขึ้นและขยายใหญ่ขนาดเท่าดวงอาทิตย์ขณะที่ยังคงนิ่งอยู่นั้นก็มีเสียงผุดจากกลางดวงสว่างว่ามัชฌิมา,มมาปฏิปทาขณะนั้นก็มีจุดเล็กๆเ,เ,เรืองสว่างแสงวาบขึ้นมาจากกลางดวงนั้น และค่อยๆขยายขึ้นจนขนาดเท่ากับดวงเดิมแล้วดวงเดิมก็หายไปท่านได้เปล่งอุทานว่าเออมันยากอย่างนี้นี่เถึงได้ไปบรรลุกันกันความเห็นความจำความคิดความรู้ต้องรวมยมจนเดียวกันกันเมื่อยุดแล้วจึงดบเมื่อดบแล้วจึงเกิด เมื่อหยุดใจไปเรื่อยๆท่านจึงเห็นกายต่างๆผุดซ้อนกันขึ้นมาจนกระทั่งถึงธรรมกายมีลักษณะสันฐานคล้ายพระปฏิมากรเกตด,ดอกบัวตูมแต่ใสบริสุทธิ์ยิ่งกว่าจากนั้นท่านได้ทบทวนในสิ่งที่ท่านได้ค้นพบทำใจให้ละเอียดไปเรื่อยๆจนกระทั่งท่านได้เห็นนิมิตเป็นวัดวัดหนึ่ง ซึ่งท่านจำได้ว่าเป็นวัดบางปลาและเห็นได้ว่าที่นั่นจะมีผู้มีบุญสามารถบรรลุธรรมได้ดังที่ท่านได้บรรลุหลังจากออกพรรษาท่านก็ได้เดินทางไปยังวัดบางปลาเพื่อสอนสั่งที่ท่านค้นพบจนกระทั่งมีผู้สามารถปฏิบัติธรรมจเจริญลอยตามท่านได้เป็นพระภิกษุสามรูปและครึหัดสี่คนนับเป็นจุดเริ่มต้นของการเผยแผ่วิชาธรรมกาย